เป็นไหนนะจ้า
บ่ได้เลยครับผม กินไปก่อน
จับอันนี้ใช่ป่ะถอย สอง ขึ้น ห้าหก เปลี่ยนเออแล้วก็เจ็ดแปด
แต่ละบาทมันก็เทรนกันนะครับ ไก่บ้านเนาะคือยำจีซ้อนแท้ ยำจีซอนเหรอ เฮิบเฮิบเฮิบ เจ้าเจ้าน้อยก็ลืมมาดิ
อีกห้านาทีวันอาทิตย์นะคะ อีกห้านาทีวันอาทิตย์ค่ะ
เหนื่อยมากแม่เลย
ขึ้นเลยแม่แม่ก็วาดวาดก่อนวาดก่อน แล้วก็วาดวาดที่หนึ่งวาดที่หนึ่ง วาดที่หนึ่งแล้วก็ขึ้นแม่แม่แม่พอเวลาวาดเสร็จแล้วขึ้นเลยเหรอขึ้นเลยเหรอ อ๋อเอาลงนี้ก่อนลงเก็บก่อนแล้วค่อยขึ้นไป
ฮะ
พอพอเวลา
ดูเขาได้พี่
แค่แค่เอามันลงเฉย อันแรกอ่ะห้าหกเจ็ดแปด
เฮิบ
หนึ่งสองสามลงสี่ขึ้นห้าหก
เฮิบ อีกกดเขาเอามือลงมาหันนี่
ใช่ อันแรกแค่เอาลงเฉย ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้ไหม ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดถอย ถอยที่มือเดิมมาเริ่มใหม่ได้
อารมณ์คือเย็นไว้ๆดีเดี๋ยวคือยังฝนอยู่ตกเลย
เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดถอย
ทางพี่ครับผมติวเข้มครับ เทสเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไป ครับ
สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดได้ใต้ ได้ใต้แล้วก็ย่ำใต้รอบหนึ่ง สองสาม หกเจ็ดแปด
มันก็คือฟอนฟรีสไตล์เด้ มันเป็นสเต็ปมันไม่เป็นว่าอยากฟ้อนจังใดก็ฟ้อนไปมันเป็นแบบนี้สเต็ป ของแก่งนี่ เฮึบเฮึบเฮึบ เฮึบ เฮึบเฮึบเฮึบ ปึ้ม อุ้ยทางนี่คือยังฉันเคยฟ้อนเลยล่ะฟ้อนปีนั่นอ่ะเป็นแบบ ปีก้อนอ่ะ เป็นเป็นโชว์โชว์หมอลำอ่ะ โชว์ลำเพลิน
เจอเลยพวกเรา ปีนี้อาจจะมีหมอลำ
เฮ้เฮ้เฮ้ นี่คือจอมยุทธ เออ เออเออ ตอนนี้ครู่ก็ได้เลี้ยงโจกตากันแล้วบัดนี้ ปึ๊บ
แปด ทำไมถึงแปดเด้อห้าหกเจ็ดแปด ท่าแรกไหม ท่าแรก ท่าแรกไหม ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสาม
เพราะเราเป็นมันก็ยากอยู่เด้ครับบ่แม่นว่ามันง่ายๆเด้การฟ้อนมันเป็นสเต็ป
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปด กลับมาหนึ่งสองสาม
ให้กูฟ้อนกูต้องขอเวลา อีหลี
เป็นยัง
ก็สิจื้อได้
โอ้ยทางง่ายๆหนึ่ง เล็ก
เออเจ็บ มันมันมันมือไปอยู่แต่ว่าขามไปเด้บางที อีหลี บางทีมือไปเด้ว่าถ้าขามเราไปมันบ่ เฮิบเฮิบเฮิบนั่น เติบเติบเติบ แทงปั๊บ
ขากับมือนี่มันมักบ่ไปนำ
บอมันบ่ไปน้ำกันขามบ่ค่อยมาสามัคคีกับมือปานใด
มันโยนผมแตะ ผมว่าอยู่มันคือว่าร่วมจังหวะ
แต่ละคน ชึบ ชึบชึบชึบ ชึบ ชึบ เฮ้อเฮ้อฮึบ จิบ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  มันต้องมีสเต็ปหลายอ่ะบ่สเต็ปบ่ได้ก็บ่ได้เลย สเต็ปการฟ้อนถ้าไม่ได้ก็คือจบ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะเนี่ย แต่มันก็ไม่ยากหรอก เออ เอาบักแตงโมกูเบิด
เอาจังหวะหมด
บอย
หาว่าตะคนเฮาจ้ะอัดคลิปบ่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
ชื่อน้องบอยค่ะ เป็นแดนเซอร์ อ่า เก่าค่ะ <laughs> กินยังขอกินน้ำได้บอ
<laughs> อะไร
ขอกินน้ำได้บอ
เชิญค่ะ
ของไผ่
ของดิฉันค่ะ
ขอได้อยูแมนบอ
ได้จ้า
ผมยาวกว่ากินได้เป็นบอจ้า
ได้จ้า
ขอชิมเลยเนาะ
ได้จ้า
เอาไปเบิร์ดเดย์
<laughs> กูสั่ง
<laughs>
โอ้ยไม่จิ้มกับมีแม่
บอยันอ่ะ
คุณเรียกเอาแต่อันมีช็อกโกแลต
บอแล้วดอกเขาบอยบอแล้วดอก เอา
<laughs>
เว้ยลืมลืมขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
กูสั่ง
ถ่ายคลิปผมก็ขึ้น
หืม
เพิ่งเริ่มถ่ายก็มีคนมาดูแล้ว
เท่าไหร่อ่ะ
พันห้า สามสิบนาที
ก็ทายไปละก็ว่างๆก็ทายไปเลย ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ นั่นเป็นไรคือเป็นเราทำเนี่ยครับ